ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเขาดูแก่ชรา คงมีแต่เพียงดวงตาคู่นั้นเท่านั้น ที่มีสีประดุจสีแห่งน้ำทะเล และยังคงแจ่มใสมีชีวิตชีวา และไม่เคยที่จะยอมพ่ายแพ้ นะครับ อันนี้เป็นประโยคทอง ของนิยายเรื่อง The Old Man and the Sea หรือว่าแปลเป็นภาคภาษาไทยว่า เฒ่า ผจญทะเลนะครับ ก็อาจจะเป็นแล้วแต่ภาคนะครับ บางภาคก็อาจจะแปลว่า เฒ่าทะเลก็น่าจะโอเคนะครับ อันนี้ก็คงขึ้นอยู่กับ ผู้แปลในภาษาไทยนะครับ ก็ เรื่องของ The Old Man and the Sea นี่ก็จะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆอย่างเงี้ย แต่งโดย Ernest Hemingway นะครับ เป็นนักเขียนรางวัลโนเบลชาวอเมริกันนะครับ อันนี้ก็แต่งใน ปี 1952 นะครับ ก็ เกือบจะร่วม100 ปีแล้วนะครับ อีกไม่กี่สิบปีก็ไม่กี่ทศวรรษก็จะ ครบ100 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของชาวประมง ใน คิวบานะครับ อยู่เป็นในหมู่ทะเล อยู่ใน หมู่เกาะในทะเลคาริบเบียนนะครับ ก็คือ ผู้แต่งเนี่ย เคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น แล้วก็เป็นเรื่องราวของ ชาวประมง ที่เป็นทำประมงมาทั้งชีวิตนะฮะจนกระทั่งตัวเองเนี่ยแก่เฒ่า ก็ยัง คงจะ หาเลี้ยงชีพด้วยการ หาปลาอยู่นะครับ แล้วก็ออกทะเลทีนึงก็หลายวันขึ้นอยู่กับว่าจะได้ปลา มากน้อยเท่าไหร่นะครับ พอได้ปลาก็จะกลับเข้าฝั่ง แต่ถ้ายังไม่ได้ปลาก็ ยังต้องหาปลาต่อไปนะครับ เมนหลักของเรื่องก็คือไปเจอกับปลามาลินนะครับ ปลาลินก็เป็นปลาขนาดใหญ่ ก็น่าจะเคยเห็นกันทุกคนแล้วนะครับ มันจะเป็นปลาที่มีปากที่แหลมยาวมาก แล้วก็ตัวใหญ่ แล้วก็มีครีบ ที่สูง ที่เด่น นะ มันจะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะชอบ กระโจนขึ้นไปในอากาศเล่นกับคลื่น หรือว่าจับ ปลาขนาดเล็ก อย่างก็คือมันจะมีน้ำหนักเป็น100 กิโลถึงหลายร้อยกิโล แล้วก็มีความยาวเป็น3 เมตร 4 เมตรนะครับ ตัวที่มี ขนาดโตเต็มที่นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ ถ้า อยากจะอ่านก็ ใน YouTube ก็มีนะเป็น Audio Book แล้วก็ใน เน็ต ก็เท่าที่เห็นก็จะมีแบบเรื่องย่อๆนะครับ ใครจะหามาอ่านก็ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีศัพท์ ที่น่าสนใจ อยู่ศัพท์หนึ่งก็คือคำว่า Undefeated นะครับเท่าที่ไปค้นมาก็คือไม่เคยพ่ายแพ้ นะครับ ก็ เหมือนกับประโยคที่กล่าวข้างต้นก็คือ undefeated the eyes are undefeated ก็คือ ดวงตาที่ไม่ยอมพ่ายแพ้นะครับ ประโยคเต็มๆก็คือ Everything about him was old except his eyes, and they were the same color as the sea and were cheerful and undefeated นะครับ มันก็มีความงามในเรื่องของภาษาเรื่องของการเปรียบเปยนะครับ ผู้อ่านก็จะได้ สัมผัสถึงความงามของ ภาษานะครับ ที่มันจะมีสีสันเข้ามานะครับ ในความรู้สึกก็เป็นสีน้ำทะเลเป็นเรื่องของความรู้สึกของ ชายแก่ผู้หนึ่งนะครับที่มีดวงตาที่ สุขใส แล้วก็ ไม่เคย ที่จะ พ่ายแพ้นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิป ที่น่าสนใจคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ